สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ เพียนำ คอลเลกชัน belt bag ที่มีอยู่ในสต็อกนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูได้รู้ได้เห็นกันว่ามีตัวไหนบ้าง กระเป๋า belt bag เนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะ มันสามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาดเอวก็ได้ คาดอกก็ได้ หรือเราจะใช้สะพายไหล่ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วมันเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสามารถใช้ใบเดี่ยวกันได้ จะแตกต่างจากกระเป๋า cross body หรือกระเป๋าสไตล์แบบ shoulder bag แบบอื่นๆนะคะ belt bag ใบนี้เนี่ยรุ่นนี้มีทั้งเป็นหนังเป็นไนลอน เลือกที่คุณรัก เลือกที่คุณชอบ พี่ก็จะย้ำเสมอว่าซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ กระเป๋าแต่ละแบบ material ที่เขาคิดมาเนี่ยมันย่อมมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไป หนังก็จะให้ feel อีกแบบหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความชอบไลฟ์สไตล์เสื้อผ้า หรือว่าความถนัดเรื่องการใช้งานของ Material แต่ละอย่างนะคะ รูปทรงเหมือนกันค่ะ ขนาดประมาณ สิบสี่ นิ้ว ใส่อะไรได้บ้าง กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ค่ะ โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกขนาด และที่สำคัญทุกใบเนี่ย พี่จำได้ว่าพี่เคยทำคลิปรีวิวแต่ละอย่าง แนะนำไว้อย่างละเอียดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคลิปนี้นำมารวมกันให้ดูว่าตอนนี้เนี่ย belt bag ที่ร้านมีรุ่นไหนบ้าง มีแบบไหนบ้าง นำมาเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ เรียกว่ามีอยู่หลากหลาย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ ทั้งผู้หญิง ทั้งผู้ชายสามารถใช้ belt bag ได้ทุกคนนะคะ ทุกเพศทุกวัยไม่ห้ามค่ะ พี่จะห้าสิบแล้วพี่ก็ยังชอบใช้ belt bag อยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือไนลอนหรือ canvas เรียกว่ามีครบแฟชั่นไม่มีกฎตายตัว ไม่มีความผิด ไม่มีถูกหรือไม่ถูก กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ